ว่าเป็นยังไงแต่ที่นักเรียนควรรู้ก็คือทางตัวศาสตราจารย์เองหรือดิฉันถือคะแนน
เป็นการเข้าห้องเรียนห้าคะแนน จิตพิสัยห้าคะแนน การร่ายคาถาอย่างถูกต้องยี่สิบ
มันก็มีความหมายในอีกเรื่องหนึ่งด้วย นั่นก็คือ
ศาสตราจารย์เองหรือดิฉันถือคะแนนหกสิบคะแนนของพวกเธอทั้งสี่อยู่ในมือและกระสั้นเป็นวัตถุดิบที่ได้จากธรรมชาติ ส่วนแก้วเป็นได้วัตถุดิบที่ทำมาจากชาติเหมือนกันแต่
สิ่งที่นายเสนอมามันไม่ดีหรอกนะ
หรือว่าพวกนายโดนลงโทษ
ฉันมีคำถามน่ะ
ว่ายังไง
มีใครเห็นบ้างไหม
ไม่เจอเลย
เดี๋ยวฉันก็ไป
จริงๆแล้ว
อ๋อขนาดนั้นเลย
แกนอาจจะไม่ใช่เจ้าของตัวจริงก็ได้
โอ๊ยอะไรเนี่ยเอาดูที่เออนี่ด้วย
เหมือนสงครามของพวกเธอสองคนจริง พอแล้ว
ดูตาเอาลูกของกลับมานี่